ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ออกไม้คือเก่าครับ มากับพรานทองสองคนนะครับผม มื้อนี้อยู่ที่ ค่ายลูกเสือห้วยคล้านะครับผม บรรยากาศไม้กะ สีล่มๆแน่นะครับ น้ำกะดำๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันเบิ่งนะครับผม ว่าปลาสิเข้าบ่นะครับ ไปครับผม ถือ ถือครับผม มันขึ้น พลาดแล้วครับผม เงียบครับเงียบมันอยู่ ยิงปลาอยู่สองเทื่อนะครับ แต่บ่ถือ เฮ้ยสิได้กลับบ้านแล้วครับผม ค่ำแล้วนะครับ เจ็ดมือเจ็ดค่ำ ครับผมมื้อนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานนะครับมื้อนี้ ผมก็ยิงอยู่นะครับ แต่บ่ถือนะครับผม มื้อนี้ผลงานพรานทองครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งปลากันครับ นี่นะครับผม
ขีด
เท่าไหร่7 ขีดนะครับผม
7 ขีด ตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวครับเดี๋ยวต้มอยู่ครับมื้อนี้ไปครับกลับบ้านครับผม
7-8 ขีด